สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 4 เรื่องตามหากันนะคะ โดยครูตาลเอง บทที่ 4 มีชื่อเรื่องว่าตามหา ก่อนอื่นคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนดีกว่านะคะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คออคอ ผออูกอผูก ลออานอลาน ออยออยไม้โทอ้อย ดอเอนอเดิน ลอเอนอเล่นไม้เอกเล่น นออำนำไม้โทน้ำ เล่นน้ำ ลออำลำ ทออาลอทาน ลำธาร กรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง กรออะกระ พอรออวนอพรวน กระพรวน ทออีทีไม้เอกที่ ลอแอะแระ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตออามอตาม หออายอหาย ดออะงอดัง อยอูยูไม้เอกอยู่ วอเอเว ลออาลา เวลา ทออะนอทัน ทออีที ทันที ปอโอกอโปกไม้ตีโป๊ก ปอเอกอเป็กไม้ตีเป็ก โป๊กเป็ก กรออุงอกรุงไม้จัตวากรุง กรออิงอกริงไม้จัตวากริง กรุง กริง เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้จักคำนำเรื่องไปแล้ว บทนี้จะมีเยอะหน่อยแล้วก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านตามคุณครูบ่อยๆนะคะ ต่อไปคราวนี้เราจะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องกันบ้าง ที่มีชื่อเรื่องว่าตามหา เราจะลองดูซิว่าเรื่องตามหาเนี่ยใครตามหาใครแล้วใครที่หายไปนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูทีละประโยคนะคะ ภูผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัว แต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผาเดินหาลูกช้าง ภูผาไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ภูผาผูกกระพรวนที่คอใบบัว กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋ง เวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที เรื่องราวของบทที่ 4 ก็มีเพียงแค่นี้เอง ตอนนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าใครตามหาใคร ใบโบกกับใบบัวหายไป คนที่เป็นคนตามหาก็คือภูผานั่นเองใช่ไหมคะ ภูผาเนี่ยหาอ้อยมาให้ใบโบกแล้วก็ใบบัว แต่ไปแล้วเจอไหมคะ ไม่เจอลูกช้างอยู่ที่ลาน แต่ไปเจอลูกช้างอยู่ที่ลำธารใช่ไหมคะ ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ ภูผาก็เลยคิดว่าจะเอากระดึงแล้วก็กระพรวนไปผูกไว้ที่คอใบโบกกับใบบัว เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ เพราะว่ากระดึงและกระพรวนเนี่ยมันมีเสียงเวลาช้างเนี่ยโยกตัวไปมาจะมีเสียงดัง กระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกรุงกริ๋งใช่ไหมคะ เวลาที่ใบโบกกับใบบัวหายไปเนี่ยเสียงกระพรวนและกระดึง ก็จะทำให้ภูผาตามหา ใบโบกแล้วก็ใบบัวได้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูงานวันนี้บ้างว่าครูให้เด็กๆทำอะไรนะคะ โจทย์บอกว่าจงเรียงคำ เด็กๆอ่านเรื่องไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เรียงคำตามเรื่องที่เด็กๆอ่านไป ข้อ 1 มีคำว่าใบบัวเล่นน้ำใบโบกอยู่ เรียงใหม่ให้เป็นประโยคตามเนื้อเรื่องที่เด็กๆอ่านไปก็คือ ใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ อย่าลืมเว้นนิ้วระหว่างคำด้วยนะคะ ส่วนข้อ 2 กับข้อ 3 ให้เด็กๆไปทำเองนะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า บ๊ายบาย